วันนี้เราจะพามากินมะเลี่ยงคำ นี่พอดีไปเดินตลาดมานะครับ เจอเมี่ยงคำมา น่ากินมากเลย ดูน้ำเขาข้นๆอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เรามาห่อคำแรกกัน อืม ใส่กุ้งแห้งไป มะนาวนิด ถั่วหน่อย พริกนิดนึง หอมแดงนี่ ขิง แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่ เขาเรียกอะไร มะพร้าวคั่วเนี่ย อืม คำแรกมาก็น้ำลายสอแล้ว อ่า โรยน้ำจิ้มไปอย่างนี้เลย อืม คำที่สอง มาใส่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้เรามีทีเด็ดพอดี เรามีส้มโอ ลองใส่ลงไปดู อืม นี่ อืม โรยเหมือนเดิมเลยครับ แบบรีมิก รีมิก น้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะเจ้านี้ขอบอก แบบข้นมาก หอมน้ำตาลมะพร้าวมาก อืม แล้วมันอร่อยนะครับคำนี้ที่มีส้มโอเนี่ยมันจะมีอมเปรี้ยวอมหวาน อ่า แล้วเราก็มีได้ปลาดุกฟูมาด้วย นี่ ยำปลาดุกฟูแล้วก็มารีมิกเป็นเมี่ยงคำ เป็นไงเมี่ยงคำแบบ พรีเมียม พรีเมียม มีปลาดุกฟูด้วย แล้วก็ห่อเหมือนเมี่ยงคำธรรมดาครับ แต่เปลี่ยนแค่กุ้งแห้งเป็นปลาดุกฟู อร่อยนะครับคำนี้ ทีเด็ดเลย อ่า ใส่เหมือนเดิม มันอร่อยเพราะว่าน้ำจิ้มเขานะครับ แล้วก็ไอ้มะพร้าวคั่วเนี่ยมันหอมมาก มันหอมแบบกลิ่นแบบ กลิ่นหอมอะ มะพร้าวแบบกลิ่นหอมเผาๆอะ ไม่ไหม้เผาๆนิดนึง โห อร่อยมาก อ่า ใส่เยอะๆ โรยเยอะๆ โรยเยอะๆเลย อื้อหือ นี่ แล้วก็โรยน้ำจิ้มอย่างนี้เลย ป๊าบ อืม ฉ่ำๆ ปลาดุกฟูเนี่ยขอบอกว่าอร่อยกว่ากุ้งแห้งเลยครับ ลองกินกันดูนะครับเพื่อนๆ